สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท ผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้เพิ่มโอกาสคู่เทพนะฮะอ่าอย่างตัวละครไรออสกับตัวคามิวเนาะอ่ามาใช่ไหมนี่มามามาอะไรวะ <laughs> เออมันเรียกยากเหลือเกินนะอ่าก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้คู่เทพ ก็ผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะฮะผมได้เกริ่นนะครับไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับว่าผมจะเปิดหาตัวธาตุไม้ไหวพริบที่มานะครับและสรุปโคราโบก็มาจริงนะฮะมามาซิลอ่ามาซิลมานะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยแหละผมจะใส่สุดเลยนะครับตัวที่มีใส่สุดใส่หมดนะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไรไปบ้างนะครับ <laughs> ใน สองร้อย กว่าใบนะฮะสำหรับ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะฮะก็ก่อนที่จะไปเปิดนะครับก็มีคนอ่าพูดถึงเรื่องไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะก็คือตัวละครเนี่ยนะครับมัน damage เก้าเก้าเก้า จุดนะฮะแต่ก็มีในส่วนของใช้ skill ช้าแล้วก็โดนบอสมืดยิงตายก่อนเนาะอันนี้ก็ต้องไปลองเล่นจริงดูว่าเอ้ยถ้าไปอยู่กับทีมเก่งๆเนี่ยจะเป็นยังไงหรือว่าอยู่กับ ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยมันจะเล่นดีไหมเดี๋ยวถ้าผมเปิดได้จะรีวิวให้ดูนะฮะส่วนตัวละครเนี่ยผมเปิดได้แล้วนะฮะไลออสนะฮะแต่ยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวไปรีวิวพร้อมกันในคลิปก็แล้วกันนะฮะแต่เบื้องต้นอ่าน skill ก็คล้ายๆมายากลที่เป็น damage กระเด็นนะฮะแล้วก็มี buff เพิ่มความเร็วนะครับเพิ่ม barrier ทักษะอมตะห้าวิแล้วก็เพิ่มหลบทักษะน่าสนใจเพิ่มหลบทักษะนะครับอ่ะมาครับแต่ถ้าเป็นต้านทักษะเนี่ยจะดีกว่านะฮะก็ตู้คู่เทพมาเมื่อวานตอนสี่ทุ่มนะฮะก็ตอนเช้านี่ก็เพิ่มมาอีกนะฮะสำหรับไอ้ตู้คู่รองเนาะหรือว่ามาพร้อมกันน่าจะมาน่าจะมาที่หลังปะหรืออะไรอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะก็มาแล้วนะฮะเกียร์มืดอ่าเกียร์มืดจับกับเชอร์เบตไล่ผีนะฮะนี่นี่จับกันนะฮะแล้วก็อ่า แอมโบเชียนะฮะ ก็คืออันเนี้ยเกียร์เนี่ยดีนะฮะ แต่ผมยังไม่เปิด ผมจะเก็บให้ครบ สามพัน นะ หรือว่าครบเก็บครบเก็บให้ครบ เจ็ดพัน ค่อยเปิดทีเดียว ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปขอหาตั๋วกันสักนิดหน่อย อ่า ลูกกิลซื้อให้แล้ว ซัมเมอร์ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อีก ห้า ใบ อ่า เราจะแลกกันแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับผม โอเค เอาแบบหมดตัวนะฮะ แล้วไม่ ไม่ได้ก็ไม่เปิดแล้ว <laughs> แล้วก็เก็บไปเปิดเดือนหน้าเลย เดี๋ยวผมใช้วิธีการเล่นแบบนี้ดีกว่านะ เออ อ่ะ กี่ใบ สิบ ใบเองอ่ะ น้อยจังนะฮะ เอามา โอ้โห ขาดสองใบอ่ะ จะสวยอยู่แล้ว สองร้อยสามสิบ ใบ ขาดสองใบฮะ หาจากไหน สองใบ เออ จะสวยอยู่แล้วนะ ไอดีรองจริงจัง วี ทู สองใบป่ะ ปึ๊บ โอ้โห หนึ่งใบ หนึ่งใบ แม่ มาหนึ่งใบนะ เราอยากเปิดกันแบบหนักๆ เอาให้หมดตัวครับ แล้วก็ไม่เปิดอีกแล้ว ไอ ดี นี้หายไปเลยถ้าไม่ได้ นะ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะ อ่า เดี๋ยวเล่นสเตตวิ่งแล้วกันนะ ค่าหนึ่งใบเองนะครับ เรนเจอร์เต็มอีก อ่ะ ขาดหนึ่งใบเองนะครับ เออ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค อันเนี้ยมีซ้ำนะครับ ซ้ำ ซ้ำนะ อันนี้ซ้ำสามตัวนะครับ ซ้ำเยอะจริงๆ อันนี้ซ้ำครับ ซ้ำ ป๊อปอาย ซ้ำ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็เกณฑ์ โอ้โห เกณฑ์มาสามตัวเลยนะครับ เนี่ยแหละ กินคลัง <laughs> ทำแม็กไปแล้วนะ ยังจะมาอีกนะ โอเค อ่ะ ขายไปเลย มา ขาดใบเดียวเองนะครับ ตั๋ว เล่น อ๋อ มันอุปกรณ์เนาะ แหม ผมก็งงเลย เอาฟิลเตอร์ละกัน ถ้างั้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น่าจะได้แล้วปะ อ่ะ โอเค ขาดอีกหนึ่ง ขาดหนึ่งอันนะ <laughs> ขาดหนึ่งอันนะครับ เออ หนึ่ง จี ดี ซี อ่ะ โอเค เอาไป น่าจะได้แล้วปะ อ่ะ ตัวเดียว ตัวเดียวเองนะครับ ตัวเดียวเอง วิ่งรอบเดียวก็ได้ละ เอาคูณสิบไปเลย ปึ๊บ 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 ยังไม่ได้ทำตัวบัฟเลยนะ ไม่ <laughs> เป็นไร วิ่งไปก่อนนะครับ ตัวที่น่าใช้ได้ ชึบ อ่ะ ไปครับ ผมมีกบฟ้าอยู่ประมาณหนึ่งนะ เกือบ สี่สิบ ตัว เพื่อรอปั้นนะฮะ อ่า ตัวไม้ไหวพริบแล้วก็มาจริงๆนะฮะ อยากเปิดได้ด้วยนะครับ ได้แม็กแน่นอนนะฮะ และ ไอ ดี รองจริงจังผมจะต้องเติบโตแบบก้าวกระโดด นะ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะ สายฟรี ไอ ดี นี้สายฟรีนะครับ มีคนถามมาเหมือนกันว่าได้เติมไหมสายฟรี ไม่ได้เติมครับ อืม สนุกดีนะฮะ ไม่เสียเงินด้วยนะครับ เล่นค่อยๆทำทีมไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องใช้เงินใช้อะไร ก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า นี่ ตีครับ ยังไง ยังไง เรียบร้อยนะ อ่ะ ยิงครับผมนะ เลเซอร์ยิง นี่ ช้าง แอลลี่ ปึ้ง อ่ะ ตีป้อมไม่แรงอยู่แล้วนะครับ ไหวพริบ อืม หรือว่าตัวบินมันตี ตีไม่แรงอยู่แล้วเนาะ สำหรับตัวป้อมตรงเนี้ยนะครับ ตัวบินไม่น่าตีแรงอยู่แล้ว ได้ไหมเนี่ย โอ้โห <chuckles> นะ กินโทคิ โอ้โห ตีแบบสะกิดอะ <chuckles> สะกิดป้อมทำไมเนี่ย <chuckles> นะ ตีแบบสะกิดนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผมนะ มา หนึ่งใบพอ อ่า มาครับ สองร้อยสามสิบ ใบฮะ ไอ ดี ผมจะได้เกิดไหม ผมต้องการแค่ตัวนี้นะ ไลออสนี่ถามว่าอยากได้ไหมก็ได้มาก็เอา แต่หลักๆครับ ไม้ไหวพริบครับ มาครับ ขอแบบหมดน้อยๆ ไม่เยอะ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะ มา อยากเกิดนะฮะ มา โอ้โห มายากลฮะ เดี๋ยวดูเรทการออกหน่อย เรทการออกนะครับ ไลออสกับมาซิล นะฮะ หนึ่งจุดสามสอง อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เห็นไหม เยอะอยู่ มีโอกาสได้อยู่นะ สองร้อยสามสิบ ใบนะ มาครับ มา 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 <chuckles> หมดตัว เปิดแบบหมดตัวเลยนะฮะ เมื่อวานมีคนแซวนะครับ ไม่ได้หยอดนะพี่ อันนั้นมันเขาเรียกว่าแบบหมดตัวแล้ว ไม่ได้หยอดแล้ว <chuckles> ใช่ครับ เปิดแบบหมดตัวเลยอันนั้น อ่ะต่อ มา โอ้โห บราวน์ช็อตเค้ก มาชิลมาหน่อย มาซิล ชื่อเรียกยากจริงๆ โอ้โห ลูกเสือเมอรี่ อัศวินมูน ปึ๊บ อื้อหือ โกลแชมเปญว่ะ เกม เกมไรเดนเจอร์ อย่ามาใจร้ายกับ Nueng GTC นะ มาหน่อย เออ ปึ๊บ โอ้โห ติดปีกว่ะ คนละอัน อึ๊บ อืม เจมอีกแล้ว โอ้ แมกกาซีน อื้อหือ เห็ด อมยิ้ม โอ้ คนบิดลูกโป่งครับผม เอ้ย ไปไหนหมดวะ <laughs> ไปไหนวะเนี่ย เอ้ย เริ่มกลัวแล้ว สองร้อยสามสิบ เนี่ย ตอนแรกคิดว่ามีเยอะนะ ได้ลุ้นนะ แต่นี่หายกิ๊บเลย หายเงียบเลยนะ เออ โอ้โห อัศ- อัศวินชั้นต้นนะฮะ นักเวทเจม แวมไพร์เจม อื้อหือ แมวแอลลี่ ถามจริงวงการเกม เฮ้ย บิดลูกโป่ง โอ้โห มูลนาวิกโยธิน อัศวินอีกแล้ว เฮ้ย ร้อยสามสิบใบ เงียบกิ๊บ ร้อยสามสิบใบ เงียบกิ๊บ อะไรวะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ร้อยสามสิบใบ เงียบกิ๊บเลย ไม่มา ผมหวังอย่างน้อยมาสักหนึ่งตัวเนี่ย ใน ในคู่เทพเนี่ย เออ โอ้ ฮีเมครับ อ่ะ ลุยต่อเลย มูลผู้บัญชาการ เจสสิก้า ปุโรหิต พเนจร บาวมาร์เมโล โอ้โห บราวโซรัส โพนี่เล่นน้ำฮะ บาวนักดำน้ำ บิดลูกโป่งอีกแล้ว โอ้โห ตัมปี้ เรือเป็ดฮะ สี่สิบห้า ตัวสุดท้าย อื้อหือ ชอตเค้ก อมยิ้มกะโหลก บาวเลือดร้อนฮะตอนนี้ โอ้โห นักเวท ยังไงฮะ ไม่มาเลยหรือเปล่า สองร้อยสามสิบ ใบ สิบ ใบสุดท้าย ห้า ตัวสุดท้าย โอ้ย เรียบร้อยเลยไม่มาแต่ผมอยากได้ว่ะ ช่องแชทนะฮะ อ่า อื้อหือ เอาไงดีวะ <chuckles> อยากใช้รูบี้เปิดเลยนะเนี่ย <chuckles> เอาผมขอสัก เอ่อ สามร้อยแล้วกันนะ ถือว่าไม่นับบี้แล้วกัน เออ อันนี้ อันนี้ถือว่าเปิดเล่นนะฮะ ไม่ ไม่เกี่ยว สองร้อยสามสิบ ใบ โอ้โห วงการเกมนะ เงียบกริบเลยนะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันไม่ออกจริงๆเหรอวะ มันไม่ออกจริงๆเหรอ ถามจริง โอ้โห ไม่มาจริงๆว่ะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะฮะ ก็เรียบร้อยครับผมนะ เกม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ